ค่ะทุกคนสวัสดีวันนี้เราจะมารีวิวคัตเตอร์คุโรมิแล้วก็มาเมโลดี้กันค่ะในราคา10เท่าไหร่วะจำไม่ได้ มันก็สวยดีก็เลยจัดมาหนึ่งเซตนะหนึ่งอันนะคะ เป็นแบบคุโรมิเลยค่ะ ก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้เราอยาก มีหมดนี้เลย อันที่เราอยากติดที่สุดคือ ตัวเนี้ยเนี่ยทุกคนเนี่ย คนเห็นไหม เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหมแต่ว่าก็มาแกะดูข้างในกันนะ แกะข้างหลังเดี๋ยวแกะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นทรงๆ โอ้ เตอร์ ทุกคนดูสิสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะแกะออกมาอันหนึ่ง จะติดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย